พริกผงน้ำปลาฮะ
อะไรนี่ องุ่นเมืองไทย
อืม
มันชื่อว่าจังไดก่อน
เชื่อโกย
ฮะ
เชื่อโกย
เครือโกยมีอีกบ่นี่
มีแล้วทั้งพูด
บ่มีอีกบ่เครือโกยจะเครือ
มีมี
ใส่ใบมันนี่บ่
มีเอาไป
ใส่มีอีกบ่
เชื่อเชื่อโกย
ไปไปใส่
เขาเรียกองุ่นเมืองไทย
จะมาดูดิ
พริกผงปลาชูรส
โอเคไป
เปรี้ยวขึ้นยัง
ไปฝากน้องปันปัน
ซ้ำอันนี้ก็มา ข้าวดองเปรี้ยวๆเนาะ
มันกินได้อยู่บ่
อะไร
โอเคโอเค เครือโกยว่าซั่น มาเครือโกยว่าซั่น
โอ้ย
ซื้ออีหยังนี่เด้อ
นี่นะสิเป็นหน่วยบ่ นี่ที่บอกองุ่น องุ่นเมืองไทยนี่ เพิ่นบักเขือโกย
มาได้ล่ะกินกินมันสมอยู่บ่ นี่เด้นี่นี่องุ่นนี่เด้ตา นี่หยิบมาพวกนั้น
นี่
มันกินได้สม
องุ่นเมืองไทยโอ้ก็ได้
จักแม่นบ่แม่นเอามาเป็นเป็นพวงมึง
โอ้ย ฮะ
เอาพวงดอกมานำมาโชว์ ดึงเอาพวงดอกมาโชว์เบิ่ง
ได้หรอ
คุณเด้พวงดอกพุ่นพุ่นพุ่นข้างหลังอ่ะ ที่เจ้าจับที่แรกนั่น
นี่แหละองุ่นเมืองไทย
มันกินได้สมอ
ได้เลย
บอกไปแล้วใกล้ๆกันมึง
นี่เขาเรียกกันว่าอันเขือโกย
จักแม่นบ่แม่น มันกินได้สมอ
โอ้ย
เอาไว้ใกล้ๆกันมึงมันต้องมาใกล้
กินกับสมมันแซ่บเลย
ใส่ใบมันเนี่ยไหน ใบมันกินได้อยู่บ่
ห่วย เนี่ยองุ่นเมืองไทยครับ
เอาใกล้ๆกันสิ เครือโกย
องุ่นเมืองไทย
Remember this and sing along, so that your dreams come true. If you work hard enough, I'll be with you. When life's getting rough, only dreams will come true.